บันทึกเสียงสนทนาในแอป ไลน์ มือถือ ซัมซุง ทำไงไปดูกัน คลิปที่แล้วบอกวิธีการบันทึกเสียงสนทนาโดยอัตโนมัติผ่านการคุยโทรศัพท์แบบปกติไปนะครับ ซึ่งมันใช้กับการโทรผ่าน ไลน์ ไม่ได้ ก็เลยมีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าจะบันทึกเสียงการโทรผ่าน ไลน์ เนี่ยทำยังไงครับ มันไม่มีวิธีโดยตรงนะครับ แต่ว่าทำอ้อมๆแบบนี้ได้ไปดูครับ ให้ใช้วิธีบันทึกหน้าจอแทนนั่นแหละครับ ให้เลื่อนแผงด่วนลงมาจากมุมบนขวานะครับ ของใครเนี่ยอยู่ตรงไหนก็เลือกเลยครับ ของผมเนี่ยจะซ่อนอยู่ข้างในเลื่อนลงมา นี่ครับคำสั่งนี้ตัวบันทึกหน้าจอครับ เราก็กดเข้าไปเลย จะมีหัวข้อบันทึกเสียงขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นมีเดียและไมโครโฟน อันเนี้ยยาวๆ อันนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อให้ได้ยินทั้งเสียงเราแล้วก็เสียงของคู่สนทนาอ้ออย่าลืมให้กดเริ่มการบันทึกด้วย กดปุ๊บ อ่ะเรียบร้อย ขึ้นแถบเนี่ยคือกำลังบันทึกอยู่นะครับ เราก็ไปกดโทรกดคุยอะไรให้เรียบร้อยครับ เมื่อมีอีกสายหนึ่งรับไปเนี่ยแล้วเขาพูดอะไรมาเนี่ย มันก็จะบันทึกของทั้งเขาแล้วก็เสียงเราเลย คุยเสร็จก็กดวางไปครับ แล้วก็มากดหยุดบันทึกตรงนี้ครับ ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ อันนี้ก็บันทึกเรียบร้อยแล้ว ไฟล์ที่เราบันทึกไว้จะไปอยู่ในแอป Gallery นั่นแหละครับ เราก็สามารถกดดูกดฟังได้เลยครับ ผมลองมาแล้วทั้ง ไลน์ แบบคุยปกติ แล้วก็วิดีโอคอลและ Messenger ก็ลองมาแล้วครับ ใช้ได้หมดครับ อ่ะ ลองใช้งานกันดูครับ ถ้าชอบทริคดีๆแบบนี้กดถูกใจกดติดตามแล้วเจอกัน